สวัสดีครับ พบกับรายการอยากให้รู้กับผม นายณัฐพลแย้มฉิม รายการที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับ ประเด็นต่างๆในสังคมมาพูดคุยจากผู้รู้จากผู้มีประสบการณ์ วันนี้ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์หลักสูตร รัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งภพคงฤทธิ์ละจันทร์ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราเชิญอาจารย์เพื่อที่จะ พูดคุยกันในเรื่องของ การลงประชามตินะครับ ร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ อาจารย์นะครับ สิงหาคม ก็จะมีการ ลงประชามตินะครับ รับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ประชาชนเนี่ยค่อนข้างที่จะอาจจะบอกว่าบางส่วนยังไม่รู้เรื่องเลย ว่ามันเป็นยังไง ถ้าเราไปดูข่าวต่างๆนะครับ หรือผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนจากสำนักโพลเนี่ยจาก SuanDusitPoll เขาไปถามประชาชนนะครับว่า ความคิดเห็นของประชาชนต่อการลงประชามติณวันนี้มันเป็นอย่างไรนะครับ บางคนอันดับหนึ่งก็บอกว่า มีความรู้ความเข้าใจไม่เหมือนกันนะครับ การรับข้อมูลข่าวสารมากน้อยไม่เหมือนกัน ในอันดับที่สองก็คือเป็นสิทธิ์ของส่วนบุคคลประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเลือก ในสิ่งที่ตนพอใจได้ ต้องเร่งประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ประชาชนรับทราบและเข้าใจมากขึ้น กระแสข่าวลือต่างๆมีผลต่อความคิดเห็นของประชาชนและ การเห็นต่างเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ ช่วยท้วงติงจะทำให้ ทำงานได้อย่างรอบคอบคลุมเครือ อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรครับ เกี่ยวกับความคิดเห็นที่แตกต่างกันของประชาชน ต่อการ ลงประชามติ
ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับคืออย่างนี้นะครับผมมองเรื่องเรื่องบนพื้นฐานของความเป็นประชาธิปไตยก่อนว่าเราเนี่ยกำลังจะเดินเข้าไปสู่ในสังคมที่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
เราก็ไม่ได้บอกว่าทุกวันนี้ไม่เป็นแต่ยังเป็นน้อยอยู่เราต้องการไปสังคมที่มันสมบูรณ์แบบในเชิงการเมืองเพราะฉะนั้นประเด็นหนึ่งเรื่องรัฐธรรมนูญก็จะกลายเป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงเขาเรียกว่าเป็นเป็นวัฒนธรรมทางทางการเมืองของคนว่าโอเคละคนในบ้านเมืองของเราในสังคมของเราเนี่ยมันมีวัฒนธรรมวิธีคิดทางการเมืองอย่างไรเพราะฉะนั้นเมื่อผลโพลสะท้อนมาให้เห็นหนึ่งคิดต่างละ
ครับผม
ถามว่าคิดต่างดีไหมบอกคิดต่างดี
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะว่าสังคมใดก็ตามแต่นะครับที่บอกว่าคนทุกคนต้องคิดเหมือนกันคิด แบบเดียวกันมีพฤติกรรมมีมีรูปแบบการดำเนินชีวิตแบบเดียวกันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้เป็นสังคมที่ที่ยังไม่เป็นอารยะเต็มที่ สังคมใดก็ตามแต่เนี่ยที่มีวิธีการคิดต่างกันเห็นขัดแย้งกันอะไรต่างๆนานาเนี่ยนี่ถือว่าหนึ่งเราเป็นสังคมที่เกือบสมบูรณ์ละ
อือฮึ
งั้นเมื่อมันเกิดความสมบูรณ์มาก็มาดูอันดับหนึ่งของโพลเราจึงพบว่า คนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจที่ไม่เหมือนกัน จึงเกิดความต่าง งั้นถ้าย้อนกลับไปในอดีตก็พบว่าเฮ้ย
อือฮึ
วิธีคิดของคนเนี่ยหนึ่งคนการศึกษาน้อยคนจำนวนน้อยสื่อต่างๆที่มันมาถึงถึงคนส่วนใหญ่เนี่ยมันน้อยงั้นน้อยเราก็บอกความคิดมันคับแคบ เราก็เชื่อ
อือฮึ
แต่พอท้ายที่สุดสังคมมันเกิดพัฒนาการขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่ตัวนักวิชาการเองตัวนิสิตเองจนกระทั่งถึงคนปกติเนี่ยสื่อต่างๆเนี่ยเวลาเข้ามาหาตัวเราเองเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคมันมีความคิดต่างที่แตกต่างกันออกไปนั้นประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าเขาเขาให้น้ำหนักของโพลในอันดับหนึ่งคือ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด เนี่ยอันนี้เชื่อได้ ว่าแต่ละคนเริ่ม
อืม
มีข้อมูลข่าวสารที่เข้ามาหาตัวเราจึงทำให้เกิดการคิดต่าง นั้น
ครับ
ในข้อคำถามก็ใช่ว่ามีความรู้ที่ไม่เหมือนกันข้อมูลข่าวสารมากน้อยไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือสังคมเป็นความหลากหลาย
อือฮึ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าหนึ่งบางคนช่วงอายุผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ดูข่าว แล้วก็มีคนมาเล่าข่าวให้ฟังแล้วก็โอเควิเคราะห์ตามไปหรือในเด็กรุ่นคนทำงานหนึ่งมีทั้งข่าวมีทั้งวิทยุมีทั้ง
ครับ อ่าฮะ
Facebook มีทั้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ยไอเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำสะท้อนให้เห็นภาพว่า
ครับผม
ยังไงซะก็ต้องต่างถ้าไม่ต่างก็น่ากลัว
อือฮึ อ๋อ
ในประเด็นที่สองก็คือเรื่องสิทธิส่วนบุคคลอย่างเงี้ย ผมก็ยังเชื่อว่า คนเริ่มมีความเป็นตัวตนสูงใช่ไหมฮะคือหนึ่งจะถูกครอบงำหรือถูกเพาะบ่มหรือจากอะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ้าถ้า มีความเป็นตัวตนสูงเหตุผลหรือกระบวนการในตัดสินใจเนี่ยก็จะมารองรับในความเป็นตัวตนของเขา
แล้วอย่างถ้าเราคิดแบบหนึ่งแล้วคนอื่นไม่คิดเหมือนเราล่ะครับ เราจะไปว่าเขาผิดได้ไหมเราจะไปยึดติดกับอ่าความคิดของเราอย่างเดียวได้ไหมอย่างไรครับ
อืม ก็ก็น่าสนใจผมผมพูดอย่างนี้แล้วกันคนคนที่อยู่ในสังคมที่พอมีเหตุมีผลวิธีคิดของคนนะ ในยุคแรกๆเนี่ย คนจะมีความคิดไม่ไม่มีเรื่องเหตุผลเข้ามาประกอบในเรื่องของทุกเรื่องคนจะนับถือเขาเรียกนับถือพระเจ้าเชื่อเรื่องสิ่งที่เป็นเป็นเป็นเหนือธรรมชาติอันนั้นคือคนไม่มีความคิดสังคมก็พัฒนาการมาจากคนที่คิดแบบนี้แหละพอท้ายที่สุดสังคมอยากได้คนที่หนึ่งมีความรู้ด้วยเพื่อนำมาสู่การมีเหตุมีผลเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
ถ้าถามว่าถ้าเรามีเหตุมีผลแล้วเห็นแย้งต่างกันเนี่ยเราเดินไปถึงสังคมอย่างนั้นหรือยังผมก็บอกสังคมไทยยังไม่ถึง
อืม
เราเรามีความรู้ด้วยแต่เรายังปะปนกับความเชื่อ
อือฮึ
อันนั้นจึงเป็นเหตุที่ท่านอาจารย์ถามว่าถ้ามันเห็นแย้งกันแล้วมันมันตกลงกันได้ด้วยเหตุด้วยผลยอมรับด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย อันนี้คือสังคมที่ที่ไปอีกแบบหนึ่งแต่ของเราเองเนี่ย เราก็เชื่อของเราเห็นต่างกันแต่เหตุผลของเราเนี่ยยังน้อย
อือฮึ
เหตุผลของเรายังอิงกับเรื่องของความเชื่ออยู่ก็แปลว่าสังคมของเราอาจย้อนไปโบราณนิดๆนะฮะ
มันมันจะโยงถึงประเด็นที่สามไหมครับเพราะว่าประเด็นที่สามเนี่ยพูดถึงเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องของการให้ข้อมูล
อืม
บางคนอาจจะรับข้อมูลไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะรับข้อมูล ที่ หนักไปทางใดทางหนึ่ง
ผมผมยังเข้าใจว่าน้ำหนักในอันที่สามเนี่ย ทุกทุกท่านน่าจะทราบคนที่ตอบตอบโพลตอบโพลแล้วก็คนทั่วๆไปก็น่าจะทราบว่าโอเคเรากำลังจะมีแล้ว
อ่าฮะ
เรื่องการรณรงค์อย่างนี้ผมว่าหนึ่งทั้งข่าวทั้งช่องนะผมว่าคนทราบ
ครับ
ก็ก็ผมยังคิดว่ายังไม่ค่อยมีน้ำหนักแต่อันที่สี่อันนี้น่าสนใจ
ครับผม
ในเรื่องของกระแสข่าวลือที่มีความเห็นต่อต่อของประชาชนเนี่ย หกสิบห้าจุดหกหนึ่ง เนี่ย
ครับ
ผมผมยังเชื่อว่าข่าวลือเองก็ก็เป็นตัวที่ทำให้เขา มีความเห็นต่างผมถึงบอกว่าข่าวลือจะทำอะไรสังคมไม่ได้เลยถ้าคนนั่นเองเนี่ยมีเหตุมีผลในตัว
ครับผม อือฮึ อืม
แต่ถ้าตราบใดก็ตามแต่เรายังอยู่ว่าเรายังเชื่อสิ่งที่เหนือธรรมชาติอยู่บ้าง
ครับ
ข่าวลือเนี่ยแหละจะมีอิทธิพลต่อต่อวิถีชีวิตของคนในในสังคมอย่างชัดเจนนะฮะ
ปัจจุบันก็ที่ที่เป็นอยู่ก็เป็นเพราะข่าวลือใช่ไหมครับอาจารย์
แต่แต่ประเด็นสำคัญคือเราเชื่อ
อ๋อ เราไปเชื่อข่าวลือ
เราเชื่อข่าวลือ
นะครับ
อืม
ครับก็อันนี้เป็นช่วงแรกของรายการ อยากให้รู้นะครับขอพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาขอบคุณครับ ครับกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการอยากให้รู้นะครับเรายังอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งภพนะครับ ประเด็นที่สองครับอาจารย์ว่าตอนนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะนะครับ ผลสำรวจความคิดเห็นออกมาว่าการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยของแต่ละฝ่าย จะมีผลต่อการตัดสินใจของการลงประชามติมากน้อยเพียงใด อันดับหนึ่งครับ ไม่มีผลร้อยละ สามสิบสองจุดหนึ่งสอง อันดับที่สองไม่ค่อยมีผลร้อยละ สามสิบจุดสองหกอันดับที่สามค่อนข้างมีผล ยี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็อันดับที่สี่มีผลมาก สิบสามจุดหกสาม จะสังเกตว่าอันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยรวมแล้วก็ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่คิดว่าไม่ค่อยมีผล อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ก็จริงๆคำตอบมันมีอยู่ในตัวนะแม้กระทั่ง ถ้าถ้าทำโพลไปเลยก็นึกภาพออกเลยว่าไม่ไม่น่าจะมีผลสักเท่าไหร่แล้วผมผมเนี่ยเข้าใจว่า คน คนทั้งสองกลุ่มเนี่ยแหละที่มีมีมีความเห็นต่างทางการเมืองเองเนี่ยเขาก็มีมีเรื่องเหตุผลของเขาอยู่แล้วว่าว่าจะตัดสินใจไปอย่างไร
ครับ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ก็ตามแต่หรือการแสดงออกในที่สาธารณะทั้งทั้งสองฝ่ายอะไรก็ตามแต่เองเนี่ยไม่ได้มีผลหรอกครับที่ที่จะทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนใจ ว่าโอเคละเมื่อก่อนเราเราคิดว่าเอ๊ะเราจะรับหรือไม่รับเราก็เปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่งนะผมผมต้องเชื่ออย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับผม
มันอีกอันหนึ่งที่ที่อยากจะพูดก็คือว่า เมื่อมันไม่มีผลเองเนี่ยถ้าตามผลโพลมานี่นะ
ครับผม
ผมยังเชื่อว่ารัฐบาลควรจะต้องเปิดพื้นที่ให้คน
อืม
คือคือถ้าเขาลึกลึกเข้าใจในเรื่องผลโพลเลยจริงๆเนี่ยผมยังเชื่อว่าการเปิดให้พื้นที่ของคนได้แสดงออกไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ตามแต่เนี่ยมันไปลดความกดดันของรัฐบาลได้
ครับผม ครับ อ๋อ
นะฮะเมื่อมันลดความกดดันของรัฐบาลได้เนี่ยผมยังเชื่อว่าคน คนก็อยากกระตือรือร้นที่จะออกไปเพราะก็คิดว่าเอาละ ออกไปแล้วในในสภาพที่ความเป็นอิสระเสรีมันมีอยู่สูงเนี่ยก็จะทำให้คนรู้สึกสบายใจว่าผลโพลของเขานั้นแม้กระทั่งไม่มีศูนย์ปราบโกงนะฮะ
อ่าฮะ
ก็ไม่ถูกโกง แล้วก็เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ยุติธรรมของรัฐบาลนะฮะแต่ถ้าถ้าตอบย้อนกลับไปก็คือว่ามีผลไหมทั้งอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ย
อืม
ผมก็ยังยืนยันว่าคนไม่
ไม่ไม่น่าจะมีผลหมายความว่า
เลือกแล้ว คนเลือกแล้ว
ก็นั่นหมายความว่าไม่ว่าฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
อืม
จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็แล้วแต่ประชาชนที่คิดว่ายังไงตัวเองก็ รับเนี่ยก็ก็ยังเหมือนเดิม ถึงแม้จะอีกฝ่ายหนึ่งออกมาวิพากษ์วิจารณ์ยังไงความคิดเห็นเดิมหรือการตัดสินใจของประชาชน ก็จะไม่มีผล
ไม่มีผล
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 นะครับก็นอกจากว่าจะมีข้อมูลอะไรใหม่ๆการประชาสัมพันธ์ข้อมูลของทั้งกกตเองทั้งของ ฝั่งรัฐบาลเองที่จะนำเสนอประเด็นเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญให้ประชาชนได้รับทราบกันใช่ไหมครับ
ก็ก็ยังไม่ใช่ผมก็ยังเชื่อว่า
อ่ะ
คนคนไปแล้วคือใจไปแล้ว
อ๋อคือตอนนี้จะ
ไม่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่
จะประชาสัมพันธ์ยังไงก็
ใจผมว่าคนคนไปแล้วไม่เชื่อใช่
คนตัดสินใจไปแล้วอืม
เพราะว่า ไอ้ทัศนคติทางการเมืองของเราเนี่ยมันมันแบ่งชัดเจนละเมื่อก่อนเราหวังว่าพอมีรัฐบาลชุดปัจจุบันมามันจะทำให้ความกลมกลืนในเรื่องของทัศนคติทางการเมืองมัน
อ๋อฮะ มันดี
มันเข้ากันได้มันดีขึ้นแต่ว่าถ้าถามว่าณณวันนี้ผมก็ยังเชื่อว่าไม่ยังไงก็ก็ไม่อยู่ดีครับ
อือฮึ อืมแต่ตัวอาจารย์เองก็ตัดสินใจแล้ว
ฮะตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจแล้วนะครับ <laughs> ว่า ว่ายังไงก็ต้องออกไป
ครับครับ
ลงประชามตินะครับแต่ก็ความคิดเห็นส่วนบุคคลจะรับหรือไม่รับนะครับก็แล้วแต่บุคคลไป
ครับ แล้วแต่บุคคลไป
นะครับครับวันนี้ก็จบลงไปสองประเด็นเกี่ยวกับการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญนะครับ สุดท้ายก่อนจะจบรายการครับอาจารย์มีอะไรฝาก กับท่านผู้ชมไหมครับ
ก็อันนี้เป็นเรื่อง สืบเนื่องนะฮะเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นในที่คณะมนุษยศาสตร์หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์หรือเราเรียกย่อๆว่ารปศอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็จะมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ นะฮะก็เป็นกิจกรรมที่นิสิตนักศึกษาในในหลักสูตรเนี่ย
อ๋อ ครับ
ได้จัดทำขึ้นมาก็เลยขอเชิญชวนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือว่านิสิตในมหาวิทยาลัยของเราเองเนี่ยก็ขออยากจะให้เข้าร่วมกิจกรรมในวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับ
ครับ
เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น งั้นกิจกรรมของเราก็คือรณรงค์
ครับ
รณรงค์ให้คนทั่วๆไปสาธารณะเนี่ยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็กิจกรรมก็เช่นมีแผ่นป้ายโปสเตอร์ การเดินรณรงค์เชิญชวนนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
ครับ ก็อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมนะครับวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับกิจกรรมเกี่ยวกับรณรงค์การไปลงประชามตินะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์อีกครั้งครับขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมครับแล้วเราก็จะกลับมาพบกับรายการอยากให้รู้ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ